นักรบหรือผู้ชม วิธีแยกระหว่างบททดสอบกับกรรมเก่าในสนามพลังงานยุคใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งการตื่นรู้จากภายใน แอดมินขอต้อนรับเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านเข้าสู่บทสนทนาที่เราจะมาลับคมทางปัญญา ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิตครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคำถามที่แอดมินเชื่อว่าเราทุกคนต้องเคยเจอ คำถามที่ทำให้เราต้องหยุดนิ่งและสับสน บนทางสองแพร่งแห่งจิตวิญญาณ เคยไหมครับที่เมื่อมีสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และความท้าทายปรากฏขึ้นตรงหน้า เสียงหนึ่งในหัวก็กระซิบว่าจงปล่อยวาง จงเป็นผู้สังเกตการณ์ อย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้า ในขณะที่อีกเสียงหนึ่งกลับคำรามขึ้นมาว่า จงลุกขึ้นสู้ นี่คือบทเรียนของเจ้าโดยตรง จงเข้าไปจัดการและเปลี่ยนแปลงมัน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเสียงไหนคือปัญญา และเสียงไหนคือความกลัวที่ปลอมตัวมาเราจะสังเกตการได้อย่างไรว่าจักรวาลกำลังขอให้เราสวมบทบาทเป็นนักรบ ผู้กล้าหาญที่ต้องลงไปในสนามรบหรือเป็นเพียงผู้ชม ที่ต้องนั่งอยู่บนอัฒจันทร์และเฝ้าดูละครโรงใหญ่ด้วยความเข้าใจ การแยกระหว่างสองบทบาทนี้คือหนึ่งในทักษะที่สำคัญและละเอียดอ่อนที่สุด บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ครับเพราะการเลือกที่ผิดพลาดอาจทำให้เราสูญเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์กับสงครามที่ไม่ใช่ของเรา หรือในทางกลับกัน ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญ ในการเติบโตและชำระหนี้กรรมเก่าไปอย่างน่าเสียดาย วันนี้เราจะมาเดินทางเพื่อเจาะลึกกลไกของจักรวาลและมอบเข็มทิศภายใน ให้ท่านได้ใช้ในการนำทางผ่านทุกสถานการณ์ที่ท้าทายครับ ความแตกต่างพื้นฐาน นี่คือเรื่องของเขาหรือเรื่องของเรา กุญแจดอกแรกและสำคัญที่สุดในการแยกแยะ ไม่ได้อยู่ที่การวิเคราะห์สถานการณ์ภายนอกด้วยสมองนะครับ แต่อยู่ที่การหันกลับเข้ามาที่ความรู้สึกภายในตัวเราและถามกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันสั่นสะเทือนส่วนไหนของความเป็นเรา หนึ่ง เหตุการณ์ที่ต้องเป็นผู้สังเกตการณ์ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อทดสอบท่านครับ แต่ไม่ใช่การทดสอบความสามารถในการสู้ แต่เป็นการทดสอบความสามารถในการคงความถี่และการไม่ตัดสินของท่าน มันคือละครที่จักรวาลส่งมาให้ท่านดู แต่ท่านไม่ได้เป็นนักแสดงนำในเรื่องนั้น วิธีสังเกต มันให้ความรู้สึกเหมือนเรื่องของคนอื่น แม้ว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นใกล้ตัวท่านมากๆ เช่น ในที่ทำงานหรือในกลุ่มเพื่อน แต่มันจะให้ความรู้สึกเหมือนท่านกำลังดูข่าว อ่านเรื่องดราม่าในโซเชียลมีเดีย หรือฟังเพื่อนบ้านทะเลาะกัน ท่านอาจจะรู้สึกได้ถึงพลังงานของความขัดแย้งของมัน แต่ท่านไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตหรือบาดแผลในใจของท่านโดยตรง มันกระตุ้นความคิดเห็นและอัตตา เหตุการณ์เหล่านี้มักจะกระตุ้นให้ท่านอยากจะเข้าไปตัดสินว่าใครถูกใครผิด อยากจะสั่งสอนแก้ไขให้เป็นอย่างที่ท่านคิดหรือพิสูจน์ ว่ามุมมองของตัวเองนั้นถูก มันคือเสียงของอัตตาที่อยากจะเข้าไปมีบทบาทและแสดงอำนาจ เมื่อท่านถอยออกมา ท่านจะรู้สึกเบาสบาย หากท่านสามารถต้านทานแรงดึงดูดและละครเรื่องนั้นได้ และเลือกที่จะถอยออกมาเป็นเพียงผู้เฝ้าดูที่ส่งความรักและความสงบไปให้ ท่านจะรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระในทันที พลังงานของท่านจะไม่ถูกสูบไปกับเรื่องที่ไม่ใช่ของท่าน ตัวอย่างในชีวิตจริง ข่าวเฉาในวงการต่างๆ ความขัดแย้งทางการเมือง หรือกระทั่งเรื่องดราม่าในที่ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านโดยตรง สิ่งเหล่านี้คือบททดสอบว่าท่านสามารถดำรงอยู่ในความสงบของท่านได้หรือไม่ ท่ามกลางความโกลาหลของผู้อื่น และนี่คือแนวทางการใช้ชีวิต บทบาท ประภาคาร สำหรับทุกเหตุการณ์ประเภทนี้ หน้าที่ของท่านคือการเป็นประภาคารไม่ใช่เรือชูชีพ ท่านไม่จำเป็นต้องกระโจนลงไปในทะเลที่บ้าคลั่งเพื่อช่วยทุกคน แต่จงยืนหยัดอย่างมั่นคงบนฝั่งของท่านและส่องแสงแห่งความสงบ ความเข้าใจและการไม่ตัดสินของท่านออกไป เพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นที่พึ่งทางพลังงานให้แก่ผู้ที่กำลังหลงทางอยู่ สอง เหตุการณ์ ที่ต้องเป็นผู้ร่วมเล่น นี่คือสถานการณ์ที่จักรวาลส่งมาไม่ใช่เพื่อทดสอบความนิ่งของท่าน แต่เพื่อสอน ท่านอย่างเข้มข้น มันคือวงจรกรรม คือบทเรียนที่ดวงวิญญาณของท่านได้เลือกไว้แล้วว่าต้องการที่จะเรียนรู้และสอบให้ผ่านในภพชาตินี้ วิธีสังเกต มันให้ความรู้สึกเหมือนเรื่องของฉันอย่างรุนแรง สถานการณ์นี้จะให้ความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในสนามพลังงานอย่างไม่อาจต้านทานได้ มันรู้สึกส่วนตัว และมักจะสร้างความเจ็บปวดในระดับที่ลึกซึ้ง มันกระตุ้นบาดแผลเก่าที่คุ้นเคย เหตุการณ์เหล่านี้ มักจะมาในรูปแบบของแพทเทิร์นซ้ำๆที่ท่านเคยเจอมาแล้วหลายครั้งในชีวิต มันจะกดปุ่มเดิมๆในใจของท่าน ไม่ว่าจะเป็นความกลัวการถูกทอดทิ้ง ความรู้สึกไม่ดีพอ ความรู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรม หรือความโกรธที่มาจากอดีต มันคือเสียงสะท้อนของหนี้กรรม ที่ยังไม่ได้รับการชำระ การหนี ทำให้รู้สึกหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม หากท่านพยายามจะเพิกเฉยหรือวิ่งหนีจากสถานการณ์ประเภทนี้ ท่านจะรู้สึกหนักอึ้ง อึดอัด และรู้สึกว่ากำลังทรยศต่อตัวเอง เพราะลึกๆแล้ว ดวงวิญญาณของท่านเองรู้ดีว่านี่คือข้อสอบที่ท่านต้องทำให้ผ่าน ไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป ตัวอย่างในชีวิตจริง ปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับคนที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ปัญหาการเงินที่เกิดจากความเชื่อเรื่องความขาดแคลนภายในตัวท่านเอง หรือความขัดแย้งกับคนในครอบครัวและประเด็นเดิมๆที่ไม่เคยถูกแก้ไข สิ่งเหล่านี้คือวงจรกรรมที่ท่านต้องเข้าไปร่วมเล่น เพื่อที่จะได้เรียนรู้และปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระ แนวทางการใช้ชีวิต บทบาท นักรบ นักปราชญ์ สำหรับเหตุการณ์ประเภทนี้ท่านต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้สังเกตการณ์มาเป็นนักรบ นักปราชญ์ครับ เข้าไปเล่น แต่จงเล่นด้วยสติ ท่านต้องเข้าไปมีส่วนร่วม ต้องเผชิญหน้า และต้องทำการตัดสินใจ แต่จงทำมันทั้งหมดนั้นด้วยสติ ของผู้รู้ ผู้ที่รู้ว่านี่คือเกมแห่งการเรียนรู้ไม่ใช่สงครามที่ต้องเอาชนะ และมองหาบทเรียนไม่ใช่มองหาผู้ร้าย จงถามตัวเองเสมอว่าสถานการณ์นี้กำลังสอนอะไรฉัน ฉันกำลังถูกร้องขอให้แสดงคุณสมบัติอะไรออกมา ความกล้าหาญหรือเปล่า การให้อภัย หรือการรักตัวเอง และเป้าหมายคือการจบเกม ไม่ใช่การชนะ ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้คนอื่นพ่ายแพ้ แต่คือการที่ท่านสามารถเรียนรู้บทเรียนนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสามารถเดินออกจากวงจรนั้นได้อย่างสง่างาม โดยไม่สร้างกรรมใหม่ขึ้นมาอีก บทสรุป ปัญญาแห่งการเลือกบทบาท บททดสอบมาเพื่อถามว่าท่านสงบพอหรือยัง แต่กรรมเก่ามาเพื่อถามว่าท่านเรียนรู้แล้วหรือยัง การเดินทางสายจิตวิญญาณจึงไม่ใช่การหลีกหนีจากทุกปัญหา แต่คือการพัฒนาปัญญาที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยิบโล่และการปล่อยวางขึ้นมาป้องกัน และเมื่อไหร่ที่ควรจะชักดาบแห่งการลงมือออกมาเพื่อคลี่คลาย จงอย่าถามว่าท่านควรร่วมเล่นหรือไม่ แต่จงถามว่าท่านจะเล่นบทบาทนี้ด้วยสติหรือด้วยอัตตา เมื่อท่านสามารถเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ตื่นรู้ได้ แม้ในขณะที่กำลังเป็นผู้เล่นที่กล้าหาญ เมื่อนั้นแหละที่ท่านได้บรรลุถึงความเป็นนายเหนือตนเองอย่างแท้จริง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆนักเดินทาง สารฉบับนี้ได้มอบความกระจ่างชัดให้แก่ท่านในการเลือกเส้นทางต่อไปบ้างหรือไม่ และในช่วงเวลานี้มีสถานการณ์ไหนในชีวิตที่ท่านกำลังลังเลอยู่ว่าควรจะเป็นผู้เล่นหรือผู้สังเกตการณ์ครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและการให้กำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟังร่วมสนับสนุนทุกช่องทางนะครับ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจให้แอดมินเสมอมา ขอให้พลังแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ